เออเออ อ่ากะฮัจะส่งเสียงไว้ตัวเนาะ
แยกมาตั้งเกี่ยวแล้ว
เอออะไรอะไรเออเออเออ เออออกเสียงเลยอีทีอีทีมาทั้งพี่มาทั้งพี่อ่ะ เว้ยมันเสีย อุ้ยดึงแห้งๆไอ้เจ๊
เออ
มันสิของลง
นั่นดึงแห้งๆเหนือน่ะแห้งๆ
เออ เออ หนึ่งสองเออให้มันพร้อมกันหนึ่งสองสามเออ
เออ
หนึ่งสองเออ
ตายตายตาย ตายตาย
เออ เออ
แห้งๆนะอีเหนือน่ะ
วิทย์ป่ะ ว้ายอย่ามาเล่าเลย เออ เออ หนึ่งสองสามมึงมาซื้อพี่และตีมาซื้อพี่มันยังสิออกมานี่มันเบี้ยวมันก็บ่ออกแล้วเนาะ
มัน พันออกดอก ยาค่าอยู่นั่นน่ะมันตัดยาเติมนี่
ยังมาอีกเพียมึงอ่ะ
โอ้ยสักวันมันค่าปะ
หนึ่งสองสามมันอยู่ไกลโพดบ่เจ้าอ่ะ
แต่เสียงแวบแวบ
ดึงไกลปะนี่มันสิมาอีหยังบ่แมนบ่แมนมันอันนี้แล้วบ่แมน
ดึงก้อนมาตั้งแต่ก้อนเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีตีมันบ่ได้จังหวะน้ำกันมันก็บ่มาเด้
น่ะ
ตัดมุมออกตัด
บ่เสียมันยังอยู่นั่นน่ะ
ตัดหมูมันเกี่ยวกันอยู่นี่สักคน
เออ เฮ้ย
ดึงเป็นอย่างออกก็บออกได้ค่ะหมูเกี่ยวกันบ่ออกเออทิ้งมาเลยเออนั่น
หนึ่งสองอึบ
ขึ้นมันขึ้นนั่นหนักเออมันข้างมาครับ
หนึ่งสองสาม
เอาเอา
เอ๊บ
เออ
เอ๊บ เอ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้มาทางนี้
บ่ทันมาดอก
เดี๋ยวมันฆ่าครับตรงนี้
อืม
ต้องไว้มาทางนี้
เอาเด้อ
หนึ่งสองเอ๊บ
ออก
มีดก็ใส่บ้างหัน
เนี่ย อ้าวอ้าว เหนือน่ะมันบ่แห้งตะวัน
อันนี้ยังว่าเว้าเด้อ
เอาเอา
อันหนึ่งสองเอ๊บ เดี๋ยว
นั่นนะอันโตนั่นคือดีกว่า
มีมึงอ่ะ เออ เออ
ไป แห้งๆยับไปอีกน้องเอ้ยยับเข้ามาอีก
ยักเข้าไปอีกน้องออยอ่ะ
ไปดึงมันน่ะ
เอ้ย งาม่วงอ่ะ งาม่วงเขาลงเบิดแล้ว อ่า
ที่รับเป็นว่า
มาเพียมาค่ะมาขาครับค่ะ
ฮะ
อ่าหนึ่ง หนึ่งสองเออเออ
เออ
เออ เออ
เอ้ย
เออ
ตายตายค่ะกูตาย
มาพี่มาพี่ยังมาซื้อพี่บัดนี้น้องออยยังมาพี่ให้มันเอาเออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออออกนี่เงี้ย
เฮ้ยมาออกอีหลีอีหยัง
ดึงเสียงนี่ออกด้วย
เดี๋ยว
ล่างสิ
อ่ะอ่ะ
คือยกลงมาหยังขานี่นี่
อ่ะ คุณไปยกไปทางพ้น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 ไปทางคุณอ่ะ
อย่า
ทางซ้ายมือพุ่นน้อยยกไป
มา เดี๋ยวอ่อยเอ้ยเสีย
เอามันมันหวิดปลาค่าแล้วก็พอ
ไอ้แม่ชนผุดจับไว้อ่ะ ความเด้อันหนึ่งสองสาม
มันหวิด
เออ เอ
ไป
อ
ไป
เอาละ
เอออีกอีกอีกมา
ไปอีกคน
ทีนึงมานี่ เออ
มันหวิดแล้ว
เออ
ฮะแก้เชือก
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกับพี่หอยเข้าไปคุณก็ดึงดึงมันวิดข้างนั้นย่างได้
โอ้ยพวกเจ้าสิย่างหล้มปันใดเดี๋ยวนี้มันเป็นทางรถน่ะ
มันย่างบ่ทันได้ มามาย่างไป เดี๋ยวเด้อลูกเด้อ
ไปลูกอ่อยมดท่านได้หลงทาง
เอาหนึ่งสองเออ เอออันนี้หนึ่งสองเอออีกลูกหนึ่งสองเออ ไอ้เพื่อนมาเกี่ย
แก้เชือกออกมาอ่อน
เพื่อนมาเกี่ย
เนี่ยเที่ยงนั้นนี่
ว้าเออเออ เออแรงงานผู้หญิง
ก็เที่ยวอยู่นี่ทาง
แรงงาน
นี่เที่ยว
ที่จ้าผู้หญิง บ๊ายบายจ้าโอ้ยพอละลูกเมื่อย
คือบ่เจ็บเอาหน่วยมันแน่เหนือบักกูดนั่นน่ะ
เฮ้ยเจ้าอืดเจ้าอยากปะนั่นตีแม่คอยแห้งเมื่อยภาษาบักกูดซื่อๆอะ
มันบ่มีหน่วยมันดอก ไปไปไป